อ่าสวัสดีพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มื้อนี้สินำมานำเสนอเมนูอาหารพิเศษนะครับ ชื่อว่าทอดปลาส้มสูตรชัยวิมลแซ่บๆนะครับ อ่าขั้นแรกก็ต้องมีการเตรียมนะครับเตรียมเครื่องปรุงแล้วก็เตรียมเครื่องเคียงที่เกี่ยวข้อง อันได้แก่นะครับหอมแดงที่เฮาหั่นแล้วเนาะ อ่ากระเทียมนะครับใบมะกรูดนะครับแล้วก็พริกแห้ง ผักหอม แล้วก็ไข่หนึ่งฟองที่เราตีเรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนปลาส้มนะครับเราต้องมาล้างนะครับล้างทำความสะอาดให้ดีๆซะก่อนนะครับ ก่อนที่เราสินำไปทอดนะครับขั้นตอนต่อมานะครับเราก็เอา หอมแดงนะครับกระเทียมนะครับใบมะกรูดแล้วก็พริกแห้ง มาเจียวนะครับเอาลงมาเจียว ให้มันกรอบๆพอดีนะครับมันพอดี นะครับ อ่าเราก็ อย่าให้ไหม้หลายเด้อครับให้เอาเอาแบบพอดีพอดี ยำแล้วกรอบๆจักหน่อยเนาะ หลังจากที่เรารอกระเทียมเราเจียวเนาะครับเนาะเจียวเครื่องปรุงเครื่องเทศเราก็ เราก็เอาไข่นะครับที่เรา ตีให้แตกแล้วมาราดกับปลาส้มนะครับ ให้มันเข้ากันจักหน่อยนะครับ
เพราะว่ามันติดกระทะ
เพื่อป้องกันบ่ให้มันติดกระทะที่เรา สิเตรียมไปทอดนะครับเนาะ กำลังสิ เหลืองได้ที่เนาะเอาถ่าจักหน่อย หลังจากที่เราหลังจากที่เรา เจียวหอมเจียวกระเทียมได้ที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็เอาออกได้บัดนี้ออกใส่จาน ไว้นะครับเนาะบัดนี้พี่น้อง ป้องไปสุผู้สุคน อ่า อ่า หลังจากนั้นเราก็เอา ปลาลงทอดเนาะบัดนี้เนาะอ่า อ่าทอดให้มันเรียบทั่ว พิเศษจากชัยวิมลนะครับ ในการทอดนะครับ เราสิบ่ได้กำหนดเวลาว่าจักนาทีนะครับเพราะว่าปลาแต่ละตัวความน้อยความใหญ่มันบ่คือกันเนาะ ฉะนั้นเราต้องกำหนดเบิ่งว่ามัน มันสุกด้านหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จั่งมากลับด้านนะหรือว่าพลิกเนาะทอดอีกด้านหนึ่งด้านนี้สุกแล้วเนาะบัดนี้เหลือแต่อีกด้านหนึ่งนะครับมารอเวลา อีกด้านนี้นะครับ หลังจากทอดเสร็จนะครับบัดนี้ตักขึ้นใส่จานได้บัดนี้ที่เราเตรียมไว้นะครับเรียบร้อยนะครับ ที่เราเตรียมไว้เอาตามด้วยบัดนี้เครื่อง ที่เราทอดนะครับ โอเค เอาให้คน อ่ามันเป็นตาแซ่บเด้นี่ นะพี่น้องเอ้ย เอา อ่าเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราทอดแล้วก็เอามาวางใส่จานที่เราเตรียมไว้นะครับ เครื่องปรุงเครื่องเทศต่างๆก็จัดมาวางไว้นะครับ ขาดบ่ได้คือผักหอมนะมามาโรยจักหน่อย นะครับอ่า ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ